สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ นะครับ FC ทุกท่าน กองทัพเดินด้วยท้อง งานไม่มาเงินก็ไม่มีนะครับ เป็นธรรมดาของความอยู่รอดของชีวิต ทุกชีวิตก็ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพของตนเอง และครอบครัวผู้อยู่เบื้องหลัง ที่ตนเองต้องรับผิดชอบนะครับ ต่อชีวิตผู้คนเหล่านั้นที่อยู่เบื้องหลังของเรานะครับ ในเมื่องานมันไม่ค่อยมีเงินมันก็ไม่ค่อยเข้านะครับ มันก็ต้องจำเป็นที่จะต้องแสวงหาที่อยู่ใหม่นะครับ ที่มั่นคงกว่าเดิมนะครับ FC ทุกท่าน ล่าสุดเพจสบายดีทูเดย์ก็ได้โพสต์ข้อความว่า โชคดีมีชัยงานประจำมั่นคงกว่า และก็มีข้อความของใครบางคนนะครับ ซึ่งเป็นลูกน้องของนางเอกหมอลำที่ได้เขียนว่า ใจหายเหมือนกันครับ วันนี้สร้างความสุขบนสีเสื้อแพรวพราวแสงทอง งานสุดท้ายก่อนจะไปทำงานประจำ ขอบคุณบอสแพรวและผู้บริหารทุกคน พี่น้องร่วมวงทุกคนมีความสุขมากครับตลอดหนึ่งฤดูกาล ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามผม รักและคิดถึงทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ #แพรวพราวแสงทองนะครับ FC ทุกท่าน นี่ก็คือโพสต์ของบุคลากรของวงนางเอกหมอลำนะครับ ที่ได้ทยอยลาออกจากองค์กรนะครับ เพื่อมุ่งมั่นแสวงหางานใหม่ที่มั่นคงกับชีวิตของตนเองนะครับ เพื่อความผาสุกของครอบครัวเจ้าของนะครับ ถ้าว่ามันไม่มีงานมันก็ไม่มีเงินนะครับ มันก็ต้องจำเป็นดิ้นรนเพื่อครอบครัวของตนเองนะครับ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของผู้ใช้แรงงานกันทุกคนนะครับ FC ทุกท่าน ทุกชีวิตย่อมแสวงหาสิ่งที่ดีนะครับ แสวงหาสิ่งที่ทำให้ตนเองและครอบครัวได้อยู่สุขสบายนะครับ ได้มีรายได้เข้ามาจุนเจือกับครอบครัวของตนเองนะครับ หลังจากที่มีกระแสดราม่าต่างๆ ที่ได้ถาโถมเข้ามากระทบกับนางเอกหมอลำนะครับ มากมายเลยนะครับทำให้องค์กรของนางเอกหมอลำนี่ซวนเซไปบ้างนะครับ ลูกน้องก็ทยอยลาออกกันนะครับ FC ด้านหน้าเวทีก็ถดถอย FC น้อยลงน้อยลงนะครับหนำซ้ำยังถูกเลิกงานนะครับ ถูกยกเลิกงานจ้าง ผู้ว่าจ้างชักใจท้อถอยนะครับ ซึ่งตัดสินใจไม่ได้ว่าจะมีการว่าจ้างต่อหรือไม่นะครับ จะมีการว่าจ้างทำการแสดงอีกหรือไม่ในฤดูกาลหน้านะครับ มันเป็นสิ่งอะไรที่ท้าทายมากๆเลยนะครับสำหรับ วงหมอลำดังนะครับในฤดูกาลหน้าที่จะมาถึงนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็มีข่าวแว่วๆมาเหมือนกันนะครับ ว่านางเอกหมอลำนี่สนใจโปรเจกต์ใหม่นะครับที่พระเอก ลิเก เสนอนะครับ นั่นก็คือรถแห่หมอลำซิ่งนะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตนี่ วงนางเอกหมอลำจะตัดสินใจยังไงนะครับ จะทำวงให้ใหญ่เหมือนเดิมใหญ่กว่าเดิม หรือว่าจะตัดงบลงให้เหลือทำเป็นรถแห่นะครับ อนาคตจะตัดสินใจอย่างไรไปทางไหน เราก็ต้องติดตามรอดูต่อไปนะครับ อันนี้ก็มีข่าวแว่วๆนะครับ ยังไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นจริงหรือไม่นะครับ ก็มีการพูดกันเนาะ เมื่องานมันมีผลกระทบต่อรายได้นะครับ ทำให้ครอบครัวนะครับ ผู้ใช้แรงงานต่างๆเนาะที่มีอาชีพเป็นลูกจ้างนะครับ มันมีรายได้ไม่พอ จึงจำเป็นต้องไปแสวงหางานใหม่ทำเป็นธรรมดานะครับ เพื่อความอยู่รอดของชีวิตและครอบครัวนะครับ FC ทุกท่าน เป็นธรรมดามีพบก็ต้องมีจากไม่ว่าองค์กรใดๆก็เหมือนกันนะครับ มีคนเข้าทำงานก็ต้องมีคนออก นะครับ หากว่างานนั้นเงินเดือนนั้นพอใจก็อยู่ต่อ หากไม่พอใช้เราก็ต้องดิ้นรนกันไปนะครับ ที่ไหนก็ตามทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับทำให้ชีวิตเราดีกว่าเดิมนะครับ นั่นก็คือเป้าหมายของชีวิต เป้าหมายของการหารายได้เพื่อ นำมาจุนเจือครอบครัวนะครับ อันนี้มันก็บ่งบอกถึงอะไรลางๆแล้วนะครับ ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ FC เราก็ดูกันต่อไปยาวๆนะครับ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ มันไม่แน่นะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ในอนาคต เป็นสิ่งไม่แน่นอนนะครับ เราไปอ่านคอมเมนต์ของ FC กันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าใครน้ออยากใส่ใจค่ะ นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบอกแล้วว่าลูกน้องอยู่ไม่ได้แน่นอน เพราะงานไม่ค่อยมีเป็นงานจ้างจองข้ามปีเฉยๆ ที่ทำในปีนี้เราดูปีหน้าเถอะฤดูกาลหน้าจะได้ออกเดือนละกี่งานนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเวลาทำงานเท่ากัน แต่ได้เงินไม่เท่ากัน แถมไม่ค่อยมีงานภาระก็เยอะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสรุปหัวหน้าวงรอดแต่ลูกน้องไม่รอด เพราะมัวแต่เอาใจผู้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดา FC ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคงไม่ไหวจริงเลยไปหางานประจำนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าลูกน้องเริ่มทยอยออกกันเรื่อยๆ เราดูปิดฤดูกาลจนถึงเปิดฤดูกาลจะเหลือจักคนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายินดีด้วยที่หลุดพ้นจากวงจรมีงานมีรายได้เลี้ยงครอบครัวและทีนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆน่าสงสารลูกน้องเนอะ มันไม่สนใจดันช่วยลูกน้องเลยเอาตัวเอง กับผู้รอดมีความสุขแค่ตัวเองจบข่าว555นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาไม่ดันเน้นมีงานแค่2คนมันเป็นภาษากายเท่ากับปล่อย เพื่อลดค่าใช้จ่าย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า บ่เสียดายงานติงานแบบหลายๆปังๆเลยนะ555นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายินดีด้วยค่ะกับชีวิตสดใสขึ้นนะครับ อันนี้ก็หลากหลายความคิดเห็นของเรา FC นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆนะถ้าอยู่แล้วหนี้ท่วมหัวไปเอาข้างหน้าเฮ้อนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไปเฮ้อเดี๋ยวเขาก็เอาคนในวงลิเกมาแทนอยู่แล้วรักผัวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดันธุรกิจครอบครัวพอองค์กรช่างมันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามือคีย์บอร์ดถ้าให้เดานะครับ FC ท่านนี้สงสัยว่าอาจจะเป็นมือคีย์บอร์ดหรือเปล่าเนาะนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีมือกลองแล้วก็นักร้องนะครับ ก็มีข่าวแว่วๆว่าอีกหลายคนนะครับที่มีการลาออกนะครับแต่ว่ายังไม่ เป็นที่เปิดเผยนะครับ FC ทุกท่าน